โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมโอ้มาแล้วครับผมมาคลิปสุดท้ายแล้วบัดเนี่ย โอ้โห ผมไปแค่ไม่ถึง30นาทีครับท่านผู้ชม มาเสร็จแล้วโอ้ สวยเลยสวยเลย โอ้ นี่เดี๋ยวให้ดูผลงานก่อนของน้องอองก่อนนะครับโอ้แสดงว่าผมอ่านเกมผิดเลยผมว่าน่าจะนานอยู่สักคน ผมมาแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับโอ้โหจากคันสไลด์บ่อดิน สไลด์ปักไม้สนแต่ง นี่คือยังไม่แต่งนะครับยังไม่เกานะยังไม่แต่ง slope นะเกาแป๊บเดียวครับ ยังไม่รีด slope นะ โอ้เสร็จแล้วครับ โอ้สวยสวยโอ้วันนี้ฝีมือเฒ่าแก่จัดจ้านจริง ยอมรับเลยนะครับกับเจ้าบูมยาวมาร์คทีเนาะ120นะครับโอ้ สุดจัดสุดจัดครับ ยอมรับประสบการณ์แกเลยแกเก่งแกเก่งมาก น้อง โอ้ผมเป็นเฒ่าแก่จริงท่านผู้ชม สวยด้วย โอ้ ดูการแต่งสโลปสวยๆของน้าอองเนาะนะครับ โอ้ เอาพี่อ้นครับ โอ้ อ๋อพี่อ้นอันนี้วางท่อ อ๋อ โอ้แป๊บเดียวนะ อยู่ที่คนคุมงานได้ไหมเนี่ย โอ้ สวยครับสวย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 มากโอ้ยอมรับเลยครับสวยสวยจริงนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ โอ้นะ60ยังแจ๋วครับ60กว่าแล้วเนาะน้องเนาะ60แล้ว ฝีมือจัดจ้านเหมือนเดิมครับขนาดแกไม่ค่อยได้ขับนะครับไม่ค่อยได้ขับไม่เพราะว่าส่วนมาก พี่เดียวพี่เกียรติเนาะเมื่อก่อนขับเนาะนะครับประจำนะครับ เนี่ยแกมาขับโอ้โห ทีมงานไม่ว่าง นะครับ มาขับให้วันหนึ่งครับคืออันนี้งานจำเป็นเนาะท่านผู้ชมเนาะงานจำเป็นแบบสุดๆงาน แกเลยอาสามาขับให้นะครับ ทำให้ทุกอย่างครับให้ลูกค้าโอ้โห ขอบคุณมากครับผมนะครับ นี่กดโอ้ นี่ดูมือครับดูมือ มือน้องนิ่งมาก โอ้ดูนะดูมือนะ ดูมือแก มือฝั่งไงที่ว่าอาร์มยืดอาร์มหดเนี่ยนิ่งมากเลยครับ แล้วก็ไปคุกถึงไง ยกถึงขี่น่ะดูนะเวลาก็ดึงขึ้นดูนะครับ ดูนะโอ้ นี่ดูความนิ่งโอ้ย นิ่งกริบ ดูครับดู โอ้ไม่สนกด นะครับโอ้ สุดจัดครับสุดจัด ดูนะครับดูเอียงภาพไปดูเลย โอ้ถือว่าสุดยอดครับ วันเดียวเสร็จจริงครับท่านผู้ชม น้าอองนี่ขวัญใจผมเลยไปแล้วไปแล้ว โอ้ นี่ตั้งนี้ด้วยตั้งคิวให้ด้วยครับ โอ้จัดคิวให้ด้วยโอ้โห สวยสวย นี่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามด่วนเลยนะครับ อยู่กับทีมงานน้าอองตลอดนะครับ โอ้โห โอ้ย อะไรมันจะสวยขนาดนี้แกทำให้สุดยอดเลยครับเนี่ยนะรีดแล้วเนี่ย รีดเก็บแล้วโอ้โห สวยครับสวย เนี่ยประสบการณ์เนาะเอาดินเขาเรียกเอาดินแห้งเนาะครับดินแห้งไปลงไงครับพี่โอ๊ตดินแห้งไปลงเนาะ แล้วก็ เอาดินเลนๆเปียกๆไปทิ้งนู่นโอ้ ดู โอ้ แขนสั้นเนี่ย หมดสิทธิ์เลยครับแขนสั้นไม่ถึงแน่นอนนะครับบ่อมันลึกนะครับเนี่ย ลึกมากนะครับ ถ้าแขนสั้นนะไม่ถึงโน่นครับ ไม่ถึง นี่แขนยาวนะครับ รถก็จะโยกเยกนิดนึงนะครับโอ้เพราะฐานไม่ได้ครับเนี่ย ดึงแล้ว ฝนก็เหมือนจะตกวันนี้ก็ไม่ตกนะครับทีมงานก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ้ถ้าปล่อยสุดนะชน กระบอกบูมเลยนะนั่นดู โอ้นี่แกรีดมาแล้วครับรีดมาแล้วโอ้ย จุบ โอ้โหแล้วเอาดินไป ทำคิ้ว สุดจัดครับสุดจัด มาร์คทีขวัญใจผมนะครับเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็ให้ขับ10 ล้อแล้วโอ้โหอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ ไม่เสียแรงครับที่เป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์คนโปรดด้วยกับเสียเล่ เอีย ใครที่ เห็นคลิปนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยนะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะบางที YouTube นะครับเวลาเราทำคลิปไปเนาะนะครับไม่ค่อยเห็นคนดูเลย นะครับแต่บางคลิป ก็ยังสงสัยเหมือนกันคลิปบางคลิป1 นาทีไม่ใช่ดีด้วยไม่เลยแต่ทำไมคนเห็นบางทีก็สงสัยเหมือนกัน นะครับ เอาว่ากันไปครับ ก็ทำไปเรื่อยเพื่อ ทีมงานชอบเนาะนะครับ รถคันที่สวยเครื่องอีซูซุนะครับมาร์คทีคันนี้นะครับ ซีเรียลก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 หรือ 5,000 เนี่ยจะไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ดูนะ ดูเครื่องนะนิ่งไหม ดูเด้อดูเด้อ เนี่ยประสบการณ์ โอ้โห เล็งโอ้เล็งครับมีเล็งมีเล็งเห็นไหมกันส่งกันเล็งด้วยโอ้โห ผ่านเลยน้อง แค่นั้นรถนี่ก็ทำเองนะครับเมื่อก่อนบูมสั้นเนาะเมื่อก่อนมันเป็นบูมสั้นนะครับมาใส่เป็นบูมยาว ทำเองหมดครับ ไม่มีร้านครับ ทำเองหมดนะครับ เปลี่ยนเองเสริมแผ่นเหล็กเองนะครับ เดี๋ยวไม่กี่วันท่านผู้ชมจะได้เจอซานี่นะครับซานี่ SY135C ของพี่ควรเนาะ จะเข้ามาประจำการแทนคันนี้เนาะนะครับ ต่อไปคันนี้จะจอดแล้วนะครับ จะเป็นซานี่นะ SY135C นะครับของพี่ควรนะครับเข้ามาประจำการแทนแขนยาวนะครับ คันนั้นก็แขนยาวเหมือนกันนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมถามมาหลายคนนะครับว่ายาวกี่เมตรเนาะ อันนี้รุ่นขนาดกลางก็12 เมตรนะครับมันมี12 เมตร15 เมตร18 เมตรนะครับ อันนี้บูมยาว12 เมตรนะครับบางคนก็ยังไม่รู้อยู่นะครับบอกนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับถ่ายผลงานอย่างเดียวนะครับถ่ายผลงาน นี่ ก็5 โมงพอดีเสร็จครับก็5 โมงน่าจะ5 โมงพอดีเสร็จ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สด หลายคนมาถามมาเนาะเดี๋ยวพาไปนั่งข้างบูมนะครับ เดี๋ยวพาไปนั่งข้างบูมนะครับนั่งข้างบูมดูเวลายืดเนาะ ถอยครับถอย
ได้ดีป่ะ
มุมนี้เป็นไงครับเห็นชัดไหม นี่ อยู่กับทีมงานครบกันทุกคนนะครับประจำสาขากล้องเนาะอาจารย์เลพี่อ้นน้องบาวนะครับ ครบทีมครบทีม อ่ะ เดี๋ยวจบจากนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดไลฟ์สด โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ เนียนตานะครับเวลาเขาดึง slope นะท่านผู้ชมเนาะ เนียนตานะครับเวลาเขาดึง slope เนี่ยเวลาดูเหมือนมันง่ายนะเวลาเขาดึงมาให้มันเรียบนะครับ แอมยืดไปปุ๊บ เนี่ยก็แล้วดึงมา แล้วก็ครึ่งมุ้งกี่อ่ะ เนี่ยดูนะ มันเหมือนมันง่ายเลยครับ แต่เราทำจริงไม่ใช่ยากมันไม่ใช่ง่ายนะครับ งานประสบการณ์มันจะสอนเราไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับงานแต่ละงานมันก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ มันก็ต้องทำได้ทุกอย่างนะครับเวลาเจอหน้างานจริงนะครับค่อยๆสะสมประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยนะครับ น้าอองแกเล่าให้ฟังมาก่อนแกขับไม่ใช่เป็นนะครับ เริ่มจาก เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะสักวันสักวันผมมีโอกาสผมจะเล่าประวัติน้าอองให้ฟังนะกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่ มาเห็นปุ๊บแล้วโอ้อยากได้อยากทำเหมือนน้าอองไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะผ่านมาถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ดูแกทำงานไปก่อนเนาะนะครับ หนึ่งลบ อันนี้นะครับลืมบอกนะท่านผู้ชมยังบางคนยังไม่ทราบเนาะ ว่าดึงสโลปเขาจะดึงไม่ค่อยเน้นสวยเท่าไหร่นั่นให้พอ คือไม่ใช่ว่าสวยคือไม่ใช่ไม่สวยนะครับคือแบบ เอาให้ได้ปูแค่ปู PE นะครับบ่อนี้ความงามมันจะไม่เห็นเนาะ นะครับคนท้ายก็จะปู PE เนาะบ่อนี้ไม่ได้โชว์นะจะดึงแบบนี้นะครับดึงเท่านี้พอเนาะนะครับ เพราะว่าพอเราทำเสร็จปุ๊บมันก็จะปู PE เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ มันปิดมันไม่เห็นเนาะนะครับก็ทางลูกค้าเขาก็บอกว่าแบบไม่ต้องสวย นะครับน้องแกก็จัดให้เลยนะครับ นะ บางคนที่มาทำงานแล้วไม่รู้เนาะนะครับต้องมาทำได้สวยอันนี้คือเขาจะปิดนะครับปิดเลยนะครับ ไม่ต้องเน้นสวยมากนะครับผมเนาะ นี่ไล่มาแล้วได้ประมาณ5 โมงพอดีเสร็จครับ ดูกันยาวๆเนาะนะครับ นานๆทีเจ้ามาร์คทีเข้ามาหา ขนาดบัวอาร์ม แกยังซ่อมเองเลยก็บอกอาร์มนะครับเนี่ยเปลี่ยนลูกสูบไปเนาะลูกสูบมันหัก นะครับเปลี่ยน เองครับ ทำเองผมเห็นแกทำเหมือนมันง่ายเลยครับเหมือนมันง่ายเลยทำคนเดียวเนาะผมแค่ไปยืนดูกับเสียเล2 คน นะครับไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ แกทำได้หมดทุกอย่างในรถนะครับ เข้ากล้องมาแล้วครับเข้ากล้องมาแล้ว โอ้ย เนี่ย
ป๋ารูปหน่อยพี่รูปหน่อย
ครับ ผ่านไหมครับนายหัว
ได้ครับ
ได้เนาะนายหัวบอกว่าได้ก็ได้
เดี๋ยวเวลาปูพีมันก็ไม่เห็นแล้ว
โอ้เห็นไหมครับนายหัวโอ้โหจอมอ่านเกมเลยครับเนี่ย ได้ครับผม เอา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับได้เวลาเนาะดูกันยาวๆไปมันก็ ดูกันไม่หมดหรอกเนาะนะครับดูให้พอสนุกสนานนะครับติดตามกันนะครับว่างานเขาทำแบบนี้นะ เดี๋ยวฝั่งโน้นยังไม่กดนะครับน่าจะแต่งเลยนะครับเสร็จฝั่งนี้นะครับ ดูกันเท่านี้เนาะไม่ต้องเบื่อกันเยอะ10-15 นาทีพอนะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะกับทีมงานน้าอองนะครับงานฟาร์มงานบ่อกุ้งนะครับ โอเค <laughs>
เช็คตลาดหุ้นแป๊บ
เนี่ยได้ชื่อคลิปเลยจอดแป๊บเช็คขึ้นปั๊บ <laughs> โอ้
ขึ้น7 จุด
อะไรครับน้อง
วันนี้หุ้นขึ้น7 จุด
7 จุด <laughs> นี่ครับนี่
ต่อนะ
<laughs> นี่ครับ นี่ จอดปุ๊บเช็คหุ้นปั๊บนะครับโอ้ เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเนี่ยแหละคือการวางแผนของน้องนะ แกวางแผนเกษียณวางแผนทุกอย่างในชีวิตนะครับวางหมดเลยนะ ว่าหลังจากจะไม่ได้ทำงานแมคโครแล้วจะทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าไม่มีคนทำต่อแล้วเนาะเพราะว่าลูกสาวลูกอะไรแกก็เขามีธุรกิจนะครับเขาไม่เอาเนาะนะครับไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ น้องก็ว่าถ้าจบเนี่ยแกก็จะหยุดนะครับโดยอายุอานามที่เยอะแล้วนะครับแต่ว่าแกคิด หาเงินต่อเนื่องนะครับว่าแกหาเงินทางไหนถ้าแกหยุดอันนี้ไปนะครับเก่งนะครับนี่คนนี้เก่งมากนะครับเก่งจริง นะครับเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังประวัติแกวิธีการคิดนะครับ โอเคเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้น้องทำงานต่อเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง1,000 2,000 sub เร็วๆเนาะ นะครับจะได้แจกเสื้อเนาะครับผมปีหน้านะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ